ให้นักเรียนเขียนคำสระอา จากภาพแล้วฝึกอ่าน โอเค อันนี้เป็นตา เป็นขา เป็นดาว อันนี้เป็นพราว อันนี้ผิดนะ ต้องเขียนว่าเป็นพรานใช่ไหม แล้ววันนี้ <laughs> คุณนึกถึงนายกเลยเนี่ย คอควายวอแหวนสระอายอยักษ์นอแม่ เวลาแบบอาจารย์ให้การบ้านมาหรือว่าถึงเวลาสอบอะไรแบบเนี้ย แล้วโจทย์มันเป็นข้อเขียนแล้วคือเราทำไม่ได้เว้ย คือแบบแม่งยากชิบหายไม่รู้จะทำยังไงดี อ่ะทีนี้ในหัวเราก็จะมีสองคำตอบนะ ข้อแรกตอบมั่ว ข้อสองกูวาดรูป <laughs> หรือบางครั้งนะครับเราอ่านโจทย์แล้วแบบแบบคิดหนักมากคิดโคตรไปไกลนะครับผมคำถามหลักร้อยนะตอบหลักล้าน ก็เลยทำให้เกิดนักเรียนกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับก็คือกลุ่มนักเรียนที่มีคำตอบแปลกๆไปส่งงานอาจารย์นะครับหรือว่าส่งข้อสอบนั่นเองโอเคเดี๋ยวนี้เราจะมาดูคำตอบแปลกๆฮาๆของเด็กนักเรียนนะครับผมนะว่าจะปั่นสักแค่ไหนแล้วคุณผู้ชมล่ะครับเคยตอบอะไรแปลกๆส่งงานอาจารย์หรือว่าส่งข้อสอบบ้างไหมครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับก็ให้ไปเม้นโจทย์แล้วก็เม้นคำตอบนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะโอเคไปเม้นกันด้วยนะเอาเอาเอายังยังยังไปเม้นเอาไปเม้นเอายังไม่ไปอีกเอา พอพอพอมาที่รูปแรกเลยนะครับผมเอายังไม่ไปเม้นอีกโอ้ ต้องพูดกี่รอบเนี่ยเสียใจนะเฮ้ยโทษโทษโทษพอแล้วไอ้สลัดผักเอ้ยโจทย์อันนี้เขาบอกว่าจงเขียนมุกตลกมาหนึ่งมุกถ้าครูขำถือว่าทำได้ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้ได้เหรอวะ <laughs> สงสัยจะเป็นคะแนนช่วยครูค่ะเพื่อนได้เกรดสามเกรดสี่หนูได้น้อยคงตลกมากเลยค่ะ <laughs> อุ้ยถ้าผมเป็นครูนี่เครียดเลยนะเนี่ยเจอคำตอบแบบนี้ <laughs> หวังว่าครูเขาจะขำออกนะแม่งเอ้ยหน้าครูต้องมีซีดบ้างแหละเจออย่างนี้คำถามและคำตอบมาน้ำเป็นสัตว์ชนิดใดหนึ่งเอ้าอะไรวะอันนี้เป็นข้อมูลของมาน้ำนะครับที่แบบว่าอยู่ในหนังสืออะไรแบบนี้นะเพื่อแบบว่าให้เด็กไปอ่านก่อนจะได้ตอบได้แล้วเขาเขียนมาว่ามาน้ำอ่ะเป็นชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ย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 วมาน้ำเป็นสัตว์ทะเลชนิดใดชนิดหนึ่ง อาจารย์นี่บอกกูกำหมัดแล้วนะนักเรียน <laughs> เอ้ยน้องเขาไม่รู้จริงหรือว่าแบบขี้เกียจเขียนวะเนี่ยอยากชอบเลยเนี่ยจงเขียนเป็นตัวหนังสืออ่ามีเลขยี่สิบเก้า สามสิบสาม หกสิบแปด สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนะและคือคำตอบของนักเรียนก็คือ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยก็ตามโจทย์ใช่ไหมจงเขียนเป็นตัวหนังสือแม่งหนังสือจริงๆโจทย์แบบภาพเบลอมากไม่ชัดเจน จริงๆโจทย์เขาน่าจะเขียนให้มันละเอียดกว่านี้นะแต่พูดถึงพอเขียนมาเด็กแม่งก็ขี้เกียจอ่านอีกเธออยากเป็นอะไรเมื่อโตขึ้นฉันอยากเป็นแอร์โฮส <laughs> พูดไม่ออกเลยเนี่ย นี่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 คำนี้ใช่ไหม แอร์โฮสเตสโอ้โหเขียนสักกลัวเลย <laughs> ยังดีนะไม่ได้ไปเขียนว่าอยากเป็นกันเจอแบบนี้นี่จบเลยนะเนี่ย <laughs> ทีหลังถ้าเขียนไม่เป็นก็ลองถามอาจารย์หน่อยก็ได้ไม่ว่ากัน <laughs> แต่ผมก็เป็นนะเวลาเขียนไม่เป็นอะไรแบบเนี้ยเออก็เขียนเขียนแม่งไปขี้เกียจหา แต่ก็แนะนำให้ไป search Google ก่อนน่าจะดีกว่านะเดี๋ยวนี้กดไมค์พูดมันก็ขึ้นให้แล้วนะให้นักเรียนสร้างสถานการณ์ปัญหาที่สอดคล้องกับเลขทศนิยมที่กำหนดให้มาคนละหนึ่งสถานการณ์แลกเปลี่ยนกับเพื่อนหาคำตอบแล้วโจทย์ก็มีอยู่ว่าหนูดีมีเงินจำนวน แปดจุดห้าศูนย์ บาทสถานการณ์ปัญหาหนูดีมีเงิน แปดจุดห้าศูนย์ บาทจะซื้อไม้บรรทัดสิบบาทแนวทางแก้ปัญหาหนูดีไปขอแม่ <laughs> เดี๋ยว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 จีเนียส อัจฉริยะจริงๆครูนี่แบบกำหมัดอีกรอบหนึ่งให้นักเรียนเขียนคำสระอาจากภาพแล้วฝึกอ่านโอเคอันนี้เป็นตาเป็นขาเป็นดาวอันนี้เป็นพราวอันนี้ผิดนะต้องเขียนว่าเป็นพรานใช่ไหมแล้ววันนี้ <laughs> คุณนึกถึงนายกเลยเนี่ยคอควายวอแหวนสระอายอยักษ์เนาะแม่ยังดีที่เซ็นเซอร์มาให้เนาะทีหลังก็แบบเปลี่ยนเป็นปลาอะไรแบบนี้ก็ได้แม่ <laughs> เดี๋ยวเจอคำตอบแบบนี้อีกนะ <laughs> แต่ก็ดีแล้วนะครับผมเด็กจะได้เรียนรู้ว่าเออแบบนี้มันผิดนะ very good เหมือนเขาจะให้เอาคำพวกนี้นะครับผมมาเรียงเป็นประโยคใหม่ใช่ไหมแล้วข้อนี้ก็มียายมีบัวมีเก็บมีดอกแล้วนักเรียนก็ตอบมาว่ายายบัวเก็บดอกแล้วอาจารย์ก็ให้ผิดมาแล้ว <laughs> ยายบัวคงรวย <laughs> ไม่ใช่นะต้องเปลี่ยนไปเป็นว่ายายเก็บดอกบัวเออต้องอย่างนี้แล้วข้อนี้ก็มีไก่ไข่แม่แล้วก็ออกโอเคแล้วนักเรียนก็แต่งมาว่าแม่ออกไข่ <laughs> เดี๋ยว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 ลืมคำว่าไก่หรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะแก้สลายรอบซะด้วยนะเนี่ยดูจากรอยลบ <laughs> ต้องเป็นแม่ไก่ออกไข่น้องเนยเป็นเด็กรักโลกหากน้องเนยต้องการรวยเพื่อจะได้มีทุนในการปลูกป่าไวๆน้องเนยจะกอไก่ฝากเงินออมทรัพย์ขอไข่ขยันหมั่นเพียรตั้งใจเรียนสูงสูงคอควายไปประกวดร้องเพลงงองู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาจากไหนเนี่ยส่งรหัสฝ่าโออิชิลุ้นรวยทุกชั่วโมง <laughs> อะไรอะไรอะไรวะเนี่ยน้องไม่จะโหดไปไหนวะสร้างคำตอบเองโคตรโหดเฟี้ยวไปล่ะนะเอ้ยแต่อาจจะรวยจริงก็ได้นะเว้ยใครจะไปรู้คัด A ถึง C ตัวพิมพ์ใหญ่ <laughs> โอ้ยแม่ไม่ใช่ดีโอ้โหเอ้ยอ๋อก็ตามโจทย์อะเนาะคัด A ถึง C อาจารย์นี่แบบกูกำหมัดแล้วนะไอเด็กนักเรียน <laughs> ไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเขาหมายถึงว่าให้คัด A B C D E อย่างนี้หรือเปล่านะโอ้โห อยากรู้ว่าทุกคนท่องพยัญชนะภาษาอังกฤษได้ตอนอายุเท่าไหร่สำหรับผมนะผมอะท่องพยัญชนะภาษาอังกฤษได้ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่เกิดอะเออโคตรโทษโอเคมาอันสุดท้ายนะครับผมจากเพจกูรูปวดจิตนะซึ่งไปก๊อปรูปเขามาลง <laughs> ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับผมกำลังล้างจานอยู่แล้วดูเหมือนว่าอาจารย์เขาจะให้แบบว่าแต่งประโยคจากรูปภาพใช่ไหมทีนี้นักเรียนก็เลยแต่งว่าฉัน คลิปกูจะติดเหลืองไหมเนี่ยพูดเนี่ย <laughs> ฉันล้างจานอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเอ้ายังไม่เม้นอีกเหรอโอ้โหให้เม้นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเสียใจนะเฮ้ยอุ้ยไม่กระแทกจมูกก็ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับว่าเคยไปตอบคำตอบอะไรแปลกๆบ้างไหมนะก็ให้พิมพ์โจทย์แล้วก็คำตอบนะจะดูว่าแบบเออมีโจทย์แล้วก็ตอบว่าอะไรกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผมไปแล้ว
Wow! You thought you were in paradise. 'Cause I'm a cool, cool breeze. <laughs> You thought you were blinded by the bright lights, but <laughs> it was just me.